กีฬาพาเที่ยว Sports on Tour
สวัสดีค่ะ เจอหน้าออมแบบนี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการกีฬาพาเที่ยว Sport on Tour นั่นเอง ซึ่งในแต่ละสัปดาห์นะคะออมก็จะมีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาตามสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการเราก่อนค่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทย อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย สัปดาห์นี้นะคะ ออมก็ยังอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ มาติดตามการแข่งขัน ISUZO ROBOMAN 2016 เช่นเคยนะคะ การแข่งขันครั้งนี้ต้องบอกว่าใช้ทั้งกำลังกายและกำลังใจสุดๆ มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่ก่อนที่จะไปชมภาพบรรยากาศการแข่งขันรวมถึงเสียงจากผู้เข้าแข่งขันนะคะเดี๋ยวตอนนี้ค่ะ เราไปอัปเดตโปรแกรมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาที่กำลังจะเกิดขึ้น รวมถึงโปรแกรมกิจกรรมการท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ
สนับสนุนโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย
โปรแกรมกิจกรรมกีฬา วันที่ 10 กรกฎาคม รายการพิษณุโลกคลาสสิกชาเลนจ์ครั้งที่ 2 มีทั้งปั่นจักรยานทางเรียบ และจักรยานวิบากที่สวนสาธารณะบึงราชนก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก วันที่ 10 กรกฎาคม รายการ The Columbia Trail Master สนามที่ 11 ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดชลบุรี อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี วันที่ 10 กรกฎาคม รายการปางสีดามินิมาราธอน ที่อุทยานแห่งชาติปางสีดา จังหวัดสระแก้ว วันที่ 17 กรกฎาคม การแข่งขันมาราธอน รายการพัทยามาราธอน 2016 ที่เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี วันที่ 24 กรกฎาคม การแข่งขัน Active Run 2016 นครนายกครั้งที่ 2 ที่วังรี รีสอร์ท จังหวัดนครนายก วันที่ 24 กรกฎาคม การแข่งขันเดินวิ่งเพื่อพุทธคยา มินิฮาฟมาราธอนครั้งที่ 1 ที่วัดศรีวนาราม ถนนบางกะเจ้า อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร
โปรแกรมกิจกรรมท่องเที่ยว เทศกาลดูผีเสื้อที่ปางสีดา ที่อุทยานแห่งชาติปางสีดา อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม กิจกรรมดูผีเสื้อแมลงปีกสวยที่มีมากกว่า 300 ชนิด ชมนิทรรศการผีเสื้อ และเทคนิคการดูผีเสื้อจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติปางสีดา เทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบาน ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 31 สิงหาคม กิจกรรมที่น่าสนใจ ขบวนแห่กระเจียวคืนทุ่ง การแสดงดนตรีจากศิลปินที่มีชื่อเสียง ชมสวนหินงาม ป่าหินล้านปีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ปั้นแต่งตามแต่สุดจะจินตนาการ อีกทั้งทุ่งดอกกระเจียวสีขาว สีเขียวและสีชมพูอมม่วง น้ำตกไทรทอง และจุดชมวิวผาหามหดของอุทยานแห่งชาติไทรทอง เทศกาลล่องแก่งหินเพลิง ที่แก่งหินเพลิง จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 31 ตุลาคม เทศกาลล่องแก่งหินเพลิง จะจัดขึ้นในช่วงมิถุนายนถึงตุลาคม ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าว เป็นเวลาระดับน้ำสูงและใส เหมาะกับการล่องแก่งที่สุด งานเกษตรแฟร์ปราจีนบุรี ที่จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 24 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม จังหวัดปราจีนบุรี โดยสำนักงานการเกษตร ร่วมกับชาวสวนจังหวัดปราจีนบุรี จัดงานวันเกษตรปราจีนบุรีบริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ 5 อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี มีตลาดนัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรและสินค้าทั่วไป
ว้าวคุณผู้ชมคะโปรแกรมกิจกรรมต่างๆอัดแน่นมากๆเลยค่ะดังนั้นนะคุณผู้ชมท่านใดนะคะอยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปชมไปเชียร์กันได้หรือถ้าจริงๆแล้วคุณผู้ชมเตรียมความพร้อมของร่างกายมาพร้อมแล้วเนี่ยสามารถไปแข่งขันกีฬาตามโปรแกรมที่เรานำมาอัปเดตกันได้นะคะอยากให้ลองไปสักครั้งหนึ่งรับรองว่าจะติดใจแน่นอนเลยค่ะรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเขาก็มีการจัดกิจกรรมได้น่าสนใจมากๆดังนั้นอยู่ที่ไหนก็ไปเที่ยวที่นั่นนะคะไปเกาะเมืองไทยด้วยกันค่ะเอาว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าออมจะพาคุณผู้ชมกลับมาชมภาพบรรยากาศการแข่งขัน ISUZO ROBOMAN 2016 รวมถึงเสียงจากผู้เข้าแข่งขันด้วยค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เราทุกคนหายใจได้ แต่จะมีสักกี่คนที่หายใจเป็น เราทุกคนสามารถวิ่งได้ แต่จะมีสักกี่คนที่วิ่งเป็น การฝึกฝนสร้างความแข็งแรง เสริมความแข็งแกร่ง นักกีฬาอาจเริ่มต้นจากพรสวรรค์ แต่ก็ชนะกันด้วยพรแสวง การซ้อมที่แตกต่างก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่าง ความพร้อมในทุกด้านก่อให้เกิดความสำเร็จในทุกชัยชนะ การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
กีฬามันๆ สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ กิจกรรมท่องเที่ยวทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ด้วยกันใน กีฬาพาเที่ยว Sports on Tour พบกันทุกวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งทางช่อง Tsports Channel แล้วเรามาเที่ยวด้วยกันนะคะ
ถ้าเป้าหมายคือเส้นชัย จุดเริ่มต้นคือความฝัน เด็กเหล่านี้มีฝันเดียวกัน ฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ และทุกความฝันเป็นจริงได้ การกีฬาแห่งประเทศไทย อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
กีฬามันๆ สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ กิจกรรมท่องเที่ยวทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ด้วยกันใน กีฬาพาเที่ยว Sports on Tour พบกันทุกวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งทางช่อง Tsports Channel แล้วเรามาเที่ยวด้วยกันนะคะ
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
Are you with me?
ทำไมหน้าตาเยิ้ม อยากรู้ไหมว่าคืออะไร ทำไมหน้าเยิ้มงั้นนะ คุณผู้ชมอยากรู้นะว่าคืออะไร เอออะไรอะไรอะไร ว้า
Are you with me?
วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกับเจ้าของรถซ่าคันหลังคันนี้
อย่างที่ออมทิ้งท้ายไว้ในช่วงที่แล้วนะคะว่าเดี๋ยวช่วงนี้ออมจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพูดคุยแล้วก็ฟังความคิดเห็นของผู้ที่เข้าแข่งขันรายการนี้ รวมถึงผู้ที่เข้ามาชมเข้ามาเชียร์นะคะว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็รู้สึกอย่างไรกันบ้างกับการแข่งขันรายการนี้ค่ะทางนั้นถ้าพร้อมแล้วนะคะไปชมกันเลย เย้
เย้
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วได้ชมภาพบรรยากาศการแข่งขัน ISUZO ROBOMAN ไตรกีฬา 2559 ที่ศูนย์ฝึกศึกษาบุคลากรด้านปิโตรเลียมและพลังงานทหาร จังหวัดระยองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สัปดาห์นี้เราจะไปดูกันค่ะว่า นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน เขารู้สึกอย่างไรกันบ้าง จะสนุกแล้วก็มันขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันนี่น่ารักมากเลยนะคะ มีกองเชียร์ตัวน้อยมาเชียร์ด้วย สวัสดีค่ะคุณโฟก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวน้อยชื่ออะไรครับ
น้องเฟฟ
สุดหล่อ
น้องเฟฟค่ะ
น้องเฟฟใช่ไหมเฟฟใช่ไหมอ๋อชื่อฟอฟันเหมือนคุณพ่อเลย
ใช่ครับ ใช่น้อง
มีน้องผู้หญิงน้องฟ
ฟลินครับ
ลินอ๋อฟลินแล้วคุณแม่ล่ะคะ เดบบี้บาซูหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะทันยุคนั้น
<laughs> โหเอ้ยกันเลยทีเดียวค่ะวันนี้พี่โฟกมาแข่งขันรายการนี้ด้วย แล้วก็มาคนเดียวเลยใช่ไหมคะคือแข่งคนเดียวเลยหรือเปล่าเอ่ย
อ่า มากับทีม OFK ไตรครับที่ยังได้ยินเสียงฮะอ่าฮะ
อ๋อมาเป็นทีม เลยใช่ไหมคะแข่งประเภททีมหรือว่าแข่งประเภทเดี่ยวคะ
ครับ แข่ง sprint ประเภทเดี่ยวครับ
แล้วหลังจากที่เสร็จสิ้นการแข่งขันไปรู้สึกไงบ้างคะ
ก็โอเคครับก็ happy นะครับสนุก
พี่
กับท้าทายตัวเองเนาะอืม
ใช่ใช่มันเป็น feel ยังไงบ้างหลังจากแบบเฮ้ยเข้าเส้นชัยแล้ว
ก็โอ้ยหลุดพ้นแล้ว ครับไม่ครับก็สนุกครับสนุกกับเพื่อนๆ
มันมีจุดไหนบ้างไหมที่เราวิ่งแล้วรู้สึกแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยอยากพัก
คือสำหรับผมเนี่ยผมก็ยังเป็นนักไตรมือใหม่เนาะก็เพิ่งแข่ง sprint มาได้แค่3ครั้งครั้งนี้ครั้งที่3ก็ที่หนักที่หนักและคิดว่าน่าจะเหนื่อยสุดสำหรับทุกคนเหมือนกันคือในการว่ายน้ำเนาะเพราะว่ายในทะเล
ว่ายในทะเลแล้วมันมีคลื่นมันต้านสุดๆแล้วว่ายกันเป็นกิโลผ่านมาได้นี่ต้องมีการฝึกซ้อมที่แบบหนักหนาสาหัสมากฝึกซ้อมอะไรมาบ้างคะ
ใช่ ครับ ก็มีตารางซ้อมเพื่อนๆที่เขาเป็นโปรนะในทีม OSK ไตรเขาก็จะแบบมีกรุ๊ปไลน์แล้วก็ช่วยกัน motivate ครับ
หลังจากจบการแข่งขันครั้งนี้แล้วดูภาพรวมแล้วรู้สึกประทับใจตรงไหนบ้างคะ
ผมก็อย่างครั้งนี้ของ Roboman ก็ประทับใจสถานที่เนาะ
ค่ะ
ผมว่าสถานที่ค่อนข้างสวยแล้วก็ทะเลรวมถึงความปลอดภัยต่างๆนานาผมว่าก็โอเคครับ
โอเคไม่มีปัญหาไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนี่มันดูแบบน่ากลัวเนาะทุกอย่างมันดู
ไม่มีเนาะ
safety มากแล้วก็จัดการแข่งขันได้ดีแล้วก็เป็นระเบียบมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
คิดยังไงบ้างคะกับการที่เรามีการจัดการแข่งขันอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้
ผมว่าดีนะเพราะว่าคือเดี๋ยวนี้คนเราก็จะค่อนข้างดูแลสุขภาพเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ การที่จัดการแข่งขันใกล้แหล่งท่องเที่ยวมันก็เป็นเหมือนการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยเราด้วยเนาะให้ในหลายๆคนเนี่ยอย่างของผมเนี่ยมาเป็นครอบครัว
ใช
ก็พอแข่งเสร็จก็นอกจากจะคุยกับเพื่อนในทีมก็อาจจะพาครอบครัวเนี่ยไปเดินเล่นแถวๆเนี้ยหาดพลาเนาะสวยๆแล้วก็หาอาหารทะเลทานก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน
่ อ๋อ ค่ะใช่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  ตอนนี้นะเอามาอยู่กับโค้ชของทีมไตรบูเลตนะคะโค้ชกระสุนนั่นเองวันนี้ลูกทีมมาแข่งขันกันเยอะมากรู้สึกเป็นไงบ้างคะประทับใจกับการแข่งขันครั้งนี้ยังไงบ้าง
ก็เป็นการแข่งขันที่ ถือว่านักกีฬาทำได้ดีนะครับ ในสนามการแข่งขันที่ค่อนข้างจะทำความเร็วได้ในการแข่งขันในคอร์สระดับคอร์สขนาดนี้ ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีครับดีมาก
โดยรวมถือว่าทำได้ดีใช่ไหมคะแล้วการจัดการแข่งขันล่ะคะรู้สึกประทับใจตรงส่วนไหนมากที่สุดเพราะว่าเห็นว่าหลายคนก็ประทับใจเรื่องของวิวทิวทัศน์หรือว่าบรรยากาศหรือบางคนก็ประทับใจเรื่องของการจัดการแข่งขันเพราะว่ามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยดีส่วนโค้ชล่ะคะ
ครับก็ อย่างเรื่องสถานที่จัดการแข่งขันก็ถือว่าพร้อมนะครับ พร้อมในทั้งที่การท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งการเป็นเจ้าภาพที่ดีก็คือเหมือนกับว่า แม้กระทั่งการแข่งขันอยู่ก็จะมีชาวบ้านหรืออะไรให้ความร่วมมือดีมาก แล้วก็สถานที่ค่อนข้างจะสวย
ใช่
แล้วก็เหมาะสำหรับกับการแข่งขันเสร็จแล้วพักผ่อน มากครับ
วันนี้ถือว่าแสดงว่าโค้ชเนี่ยก็ประทับใจกับฟอร์มของลูกทีมทุกคนใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้โค้ชมีแบบช่องทางให้ติดต่อไหมว่าแบบจะตามเชียร์ทีมของโค้ชยังไง
ก็มีแนะนำไปที่เพจไตบูเลตนะครับในการติดตามผลงาน แล้วก็ถ้ามีกลุ่มคนกีฬาที่สนใจจะเข้าร่วมแบบว่าเหมือนกับว่ากลุ่มคนที่รักจะเล่นไตรกีฬา แล้วยินดีครับที่จะไปแนะนำเบื้องต้นให้
ตอนนี้นะคะอยู่กับโปรอุ้ยค่ะ ถือว่าเป็นนักกีฬาที่เราจะเห็นได้บ่อยๆในการแข่งขันไตรกีฬาเพราะว่าจะไปทุกที่แต่ว่าวันนี้เห็นเหมือนกัน แต่ไม่ได้เป็นคนแข่งเป็นคนเชียร์ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ตอนนี้เปลี่ยนสถานะมาเป็นคนเชียร์ชั่วคราว
ก็สนุกไปอีกแบบจริงๆก็เวลาเชียร์แล้วก็รู้สึกอยากแข่งเองมากกว่าแต่
รู้สึกแบบเอ้ยมันคันไม้คันมืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แต่มันก็ได้ดูภาพรวมแล้วก็ได้เห็นแบบนักกีฬาที่เราเคยแข่งด้วยอะไรเงี้ยซึ่งธรรมดาเวลาเราแข่งเองเราจะไม่ได้เห็นอย่างเงี้ยว่าใครขึ้นมาอันดับเท่าไหร่เขาแบบแซงกันตอนไหนมีเทคนิคอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ หลังจากที่เราได้ชมข้างสนามเราได้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมจากคนอื่นๆไหมเพราะว่าปกติเราลงมาแข่งเองเราจะเห็นเฉพาะคนรอบข้างเราแต่ครั้งนี้เราได้เห็นทุกคนเลยอะ
อ๋อใช่ก็จะเห็นนักกีฬาเก่งๆอย่างโปรเจเลอย่างแบบคุณแชมป์หรือว่าน้องเบสที่เป็นพวกนักว่ายน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยก็เราได้เห็นท่าที่เขาแบบเวลาออกตัวว่ายน้ำขณะที่มีคลื่นการมองทางอะไรเงี้ยทำให้เราก็สามารถเอาไปพัฒนาตัวเองได้เยอะพอสมควร
แล้วคิดยังไงบ้างคะกับการที่เขามีการจัดการแข่งขันใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้มันส่งผลดียังไงบ้างเอ่ยในส่วนตัวมุมมองของโปรอุ้ย
ก็จริงๆการท่องเที่ยวกับการกีฬาเนี่ยมันก็ควบคู่กันไปอยู่แล้วค่ะในเมื่อเรามีการแข่งขันจัดการแข่งขันกีฬาเนี่ยก็จะดึงดูดให้ทั้งนักกีฬาแล้วก็ทั้งกองเชียร์ต่างๆเนี่ยให้ความสนใจในการเข้ามาชมแล้วก็ถือได้ไปกันไปเที่ยวแถวๆนี้ไปด้วยเลย
ไม่ได้มาแค่เดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะแก๊งนี้เข้ามาเป็นทีมค่ะออมอยู่กับทีม
นาวิกโยธิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ทุกคนนะคะมาแข่งขันรวมกันในทีมนาวิกโยธินนั่นเองนะคะหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันเรียบร้อยแล้วได้เหรียญกันทุกคนแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ อากาศดีนะครับ ชอบมากเลย วันนี้สีไม่ตกครับ
ประทับใจครับ
จริงเหรอ
ประทับใจมากครับวันนี้ เส้นทางดีมากจากที่เราเคยมาซ้อมก่อนที่จะแข่ง
ทางด้านของพี่ประทับใจในผลงานของทีมยังไงบ้าง
ครับ ก็สำหรับผลงานนะครับก็ค่อนข้างพอใจครับเพราะว่า
แล้วของตัวเองอ่ะ
ครับของตัวเองก็ ที่4 overall ครับ <laughs> ก็ถือว่าดีครับผม
เจ๋งมาก What do you feel about this?
ฟิลอะ yeah
Ah, it's good. Yeah, very good race. Perfect. <laughs>
Perfect.
Yeah.
Me perfect. Oh no. <laughs> เขาบอกว่าสวยมาก perfect มากคืออ๋อไม่ใช่เขาบอกว่าการจัดการแข่งขันนี้ดีมากนะคะ แล้วหลังจากนี้มากันเป็นทีมขนาดนี้เนี่ยไปเที่ยวไหนต่อไหมเอ่ยหรือว่าจะ ยังใช่ไหมคะ บ้านอยู่แถวนี้อ๋อเป็นคนที่นี่อยู่แล้วด้วยโอเคงั้นขอบคุณมากๆนะคะไม่รบกวนเวลาแล้วขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ค่ะเอามาอยู่กับสุดหล่อเซเลบประจำการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะกรี๊ดมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เจมส์เรืองศักดิ์ดอนชูศักดิ์นั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะหลังจากจบการแข่งขันครั้งนี้แล้วเพิ่งเข้าเส้นชัยมาหมาดๆเลยรู้สึกไงบ้าง
ครับ ภูมิใจมากครับไตรกีฬาเป็นกีฬาที่เมื่อไหร่วิ่งเข้าเส้นชัยเนี่ยจะแบบเหมือนเรียนจบปริญญาตรีอะไรอย่างนี้เลยอ่ะนะฮะเพราะว่ามันผ่านอุปสรรคต่างๆตั้งแต่ว่ายตั้งแต่ปั่นแล้วจะถึงวิ่งแล้ววันนี้อากาศค่อนข้างร้อนแต่อากาศดีมากครับ
ใช่ค่ะคิดว่าอันไหนหนักสุดสำหรับเราวันนี้ที่เจอ
ก็ต้องวิ่งแน่นอนครับเพราะว่าวิ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเหนื่อยมาจาก2อย่างแล้วไงแล้วก็สุดท้ายก็วิ่งแล้วอากาศวันนี้โอ้โหสุดๆจริงๆครับผม
เนาะวันนี้ประทับใจการแข่งขันครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ประทับใจตั้งแต่เริ่มเข้ามานะครับที่นี่นะครับผมว่าเป็น location ที่เหมาะกับการแข่งไตรกีฬามากเลยนะครับทะเลสวยนะครับแล้วก็ถนนปั่นจักรยานเป็นทางเรียบและที่สำคัญสิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือระหว่างทางเนี่ยผ่านหมู่บ้าน
อ๋อ
คนมาแบบเชียร์
ใช่
แล้วเป็นดาราเนี่ยอู้ไม่ได้เลยนะฮะ ตลอดทางนี่เรียกเจมส์พี่เจมส์ตลอดฮะหมดสิทธิ์เดินหมดสิทธิ์เดิน
ใช่ แล้วว่าแต่ว่าการแข่งขันเวลาที่เรามีการจัดการแข่งขันใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้พี่เจมส์คิดว่ามีข้อดีไงบ้างคะ
มีข้อดีตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าผู้เข้าแข่งขันไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวละนะครับเป็นชาวต่างชาติด้วยแล้วเวลาชาวต่างชาติเข้ามาเขามีความประทับใจเขาก็จะเอาเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปเผยแพร่ไปสู่ในโลกประเทศของเขาเป็นการโปรโมท
ใช่
สถานที่ท่องเที่ยวมันได้เห็นมากกว่าการแค่ถ่ายรูปนะฮะมันได้เห็นบรรยากาศมันได้เห็นการกีฬาด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ หลังจากนี้มี plan ไปเที่ยวไหนต่อไหม
ก็ว่าจะนะครับเมื่อกี้ burn ไปประมาณ 2,000 กว่าแคลอรี่
โอ
ก็เลย้ว่าจะไปเติมเข้าไปหน่อยนะครับเขาบอกว่าสัตหีบอาหารทะเลอร่อยก็เดี๋ยวจะไปตะเวนหารับประทานครับ
หาแถวๆนี้ไป
ใช่ครับผม
หาอาหารทะเลทานนะคะโอเคงั้นไม่รบกวนเวลาพักนะคะขอบคุณพี่เจมส์มากค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเวลานี้เลยค่ะ ทั้งจากนักกีฬาชาวไทย และก็ชาวต่างชาติ จะเห็นได้จากจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันในหลาย ๆ รายการที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศ
เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะสำหรับการแข่งขัน ISUZO ROBOMAN 2559 นะคะการแข่งขันครั้งนี้ถือว่าจัดได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะคะเห็นได้จากเสียงตอบรับทั้งคนที่เข้ามาชมเองเข้ามาเชียร์เองที่สำคัญที่สุดคือนักกีฬาที่เข้าแข่งขันรายการนี้ค่ะทุกคนออกปากมาเสียงเดียวกันเลยว่าที่นี่เนี่ยจัดการแข่งขันได้ดีมากแล้วก็ที่สำคัญเขาประทับใจที่สุดก็คือเรื่องของพื้นที่ที่ใช้ในการจัดการแข่งขันที่นี่คือสวยมากๆที่สำคัญทะเลสวยมากด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะจบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวหลังจากนี้ออมจะไปพักผ่อนหย่อนใจบ้างแล้วแต่จะไปเที่ยวที่ไหนนั้นติดตามชมในช่วงหน้ากันค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
นักกีฬา อาจเริ่มต้นจากพรสวรรค์ แต่ก็ชนะกันด้วยพรแสวง การซ้อมที่แตกต่างก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่าง ความพร้อมในทุกด้านก่อให้เกิดความสำเร็จในทุกชัยชนะ การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
กีฬามันๆ สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ กิจกรรมท่องเที่ยวทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ด้วยกันใน กีฬาพาเที่ยว Sports on Tour พบกันทุกวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งทางช่อง Tsports Channel แล้วเรามาเที่ยวด้วยกันนะคะ
ถ้าเป้าหมายคือเส้นชัย จุดเริ่มต้นคือความฝัน เด็กเหล่านี้มีฝันเดียวกัน ฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ และทุกความฝันเป็นจริงได้ การกีฬาแห่งประเทศไทย อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
Are you with me?
ทำไมหน้าตาเยิ้ม รู้ไหมครับว่าคืออะไร ทำไมหน้าเยิ้มงั้นนะ คุณผู้ชมอยากรู้นะว่าคืออะไร เอออะไรอะไรอะไร ว้าว
Are you with me?
วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกับเจ้าของรถซ่าคันหลังคันนี้
ก็
กีฬามันๆ สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ กิจกรรมท่องเที่ยวทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ด้วยกันใน กีฬาพาเที่ยว Sports on Tour พบกันทุกวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งทางช่อง Tsports Channel แล้วเรามาเที่ยวด้วยกันนะคะ
เคยไหม ที่เราจะต้องเป็นผู้กำหนดความรู้สึกบางอย่าง ที่ไม่อาจคาดเดาได้ แม้วันนี้เราจะแพ้ แต่เรา จะไม่แพ้ตลอดไป การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการกีฬาพาเที่ยว Sport on Tour ค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะออมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวบ้างหลังจากชมกีฬากันไปแบบเต็มอิ่มจุใจแล้ว ซึ่งออมก็เลือกสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดระยองที่น่าสนใจมากๆค่ะที่นี่นะคะ ก็คือตลาดนั่นเอง ตลาดเกาะกลอย อันนี้เป็นตลาดเกาะกลอยที่เป็นตลาดน้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาเป็นตลาดย้อนยุคแบบโบราณ เราสามารถเข้าไปเดินเล่นด้านในได้นะคะ ด้านในก็จะมีของขายเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นของกินของที่ระลึกนะคะ หรือว่าของใช้ต่างๆ สามารถเข้าไปเดินเลือกซื้อเลือกหากันได้ แล้วก็มีที่ให้อาหารปลาด้วยนะคะ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยออมเตรียมกระเป๋าไว้หนักมากนะคะ เงินเต็มเลยมีแต่เหรียญค่ะเลยหนักค่ะไม่ใช่ เงินเยอะมาก พร้อมแล้วไปทำให้กระเป๋าเบากันเลยดีกว่าค่ะ
ตลาดน้ำเกาะกลอย ตั้งอยู่ในบริเวณด้านหลังปั๊มน้ำมันปตท บนถนนสาย 36 ตรงข้ามกับบิ๊กซีระยอง เป็นตลาดน้ำเปิดใหม่ในคอนเซปต์เพลิดเพลินเดินเล่น ตลาดเกาะกลอย อุ่นไอร่องรอย ความทรงจำครั้งเยาว์วัย ซึ่งทันทีที่ก้าวเท้าผ่านประตูทางเข้า คุณจะได้เห็นสะพานไม้ทอดตัวไปสู่ตลาด เพื่อเดินไปสัมผัสกับบรรยากาศย้อนยุค ชวนให้รื้อฟื้นถึงกลิ่นอายของตลาดเก่าแก่ในวันวาน โดยตลอดเส้นทางจะมีร้านค้าที่ตกแต่งด้วยคอนเซปต์ยุคเก่าโบราณ ซึ่งมีสินค้าให้เลือกช็อปเช่น เสื้อยืด ของที่ระลึก ของแต่งบ้าน เครื่องประดับอัญมณี ผ้าบาติกลวดลายเก๋ๆ และอื่นๆ รวมถึงอาหารให้เลือกชิมกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่ง หอยทอด ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ขนมหวาน ขนมไทย เครื่องดื่มกาแฟโบราณ แถมสถานที่ก็ยังสะอาด มีลมพัดเย็นสบายๆ หรือถ้าหากว่าเดินจนเหนื่อย ที่นี่ก็มีบริการนวดแผนโบราณด้วยค่ะ ตลาดน้ำเกาะกลอย เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ
ตอนนี้นะคะหลังจากเดินเพลินๆช้อปปิ้งเบาๆไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ค่ะถึงเวลาของการกินแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะออมก็เลยมองหาอะไรน่าทานแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เลือกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ แล้วก็เป็นเป็ดตุ๋นด้วย ส่วนชามนี้คือเป็ดสองใจ ดูเหมาะมากเลย น่าทานทั้งสองจานเลยนะคะ แล้วก็สั่งน้ำมาดื่มชิลๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เราสามารถนั่งทานอาหารนะคะ ซื้ออาหารจากร้านไหนก็ได้มานั่งทาน แล้วก็นั่งทานริมน้ำแบบนี้แหละค่ะ อากาศดีบรรยากาศดี แล้วก็ทำให้อาหารอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วย ว่าแล้วเดี๋ยวเราลองชิมดีกว่าค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหน อร่อยมาก หลังจากเดินช้อปปิ้งเพลินมากคุณผู้ชม แล้วก็หาอะไรรองท้องจนอิ่มเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหลือบดูนาฬิกาอุ้ยตายแล้ว เวลาของรายการเราหมดซะแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ แน่นอนว่าสัปดาห์ถัดๆไปนะคะออมก็จะมีเรื่องราวของกิจกรรมการแข่งขันกีฬามันๆ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ สถานที่ท่องเที่ยวเจ๋งๆ ชิคๆ มาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการเราก่อนค่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทย อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทยค่ะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะกับรายการกีฬาพาเที่ยว Sport on Tour ทุกๆวันอาทิตย์ 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งทางช่อง Tsports Channel แห่งนี้ค่ะ ก่อนจะจากกันไปฝากอีกหนึ่งอย่างค่ะคุณผู้ชม Facebook ของเราค่ะ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวอัปเดตข่าวสารต่างๆ ได้ หรือบางครั้งมีเกมให้ร่วมสนุกได้นะคะ เข้าไปใน Facebook นะคะแล้ว search หาคำว่า Sport on Tour TV แค่นี้ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการเราได้แล้วค่ะเอาล่ะตอนนี้หมดเวลาจริงๆแล้วค่ะออมต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กีฬาพาเที่ยว Sports on Tour.